วันนี้นะคะ Nudee ก็จะมารีวิวชั้นวางครอบเตาไมโครเวฟนะคะ นี่นะคะก็จะให้ดูในรูปนี้นะคะ วงกลมสีดำที่ Nudee วงไว้เนี่ยคือตัวที่ Nudee สั่งไป แต่ทางร้านเนี่ยเขาจัดส่งแบบวงกลมสีแดงที่ Nudee วงกลมไว้ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ขี้เกียจเคลมสินค้านะคะ
สังเกตว่ารูมันเล็กมาก แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยใหญ่มาก คือหมุนเข้าไปนี่คือแน่นแน่นอน แต่เหนื่อย ตรงนี้มันจะมีรอยแบบว่าเหมือนเคยหมุนน็อตก่อนมาแล้ว ก็คือว่าของที่เราได้เนี่ยเป็นของที่เหมือน เคยใช้หรือว่าเคยลองหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันมีรอยตรงนี้ที่มันถลอกไปแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ด้วย ที่เมื่อกี้Nudeeถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะก็วางไมโครเวฟแล้วก็ถือว่า ใช้ได้นะคะถือว่าดีชอบ เรียกว่าชอบเพื่อที่จะว่าประหยัดพื้นที่มากขึ้นแล้วก็เพื่อที่Nudeeเนี่ยจะ วาง นี่นะคะ วางเครื่อง ต้มน้ำกาต้มน้ำของNudee นี่ก็เป็นสายของ ไมโครเวฟนี่นะข้างๆนี้ก็จะวางของได้อีกแต่ว่า ซื้อมาหลักๆก็คือมาวาง เครื่องต้มน้ำนะคะเครื่องต้มน้ำร้อนเพราะว่าข้างๆนี้ไม่มีที่วางแล้วอันนี้ก็คือสุดแค่นี้จริงๆก็เลยต้องซื้อมาวาง นี่นะคะก็ให้ดู
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในเพจ Facebook นะคะ